กลางบิน แปลงกาย
ทำให้งงงวย ไล่ล่ากันมาตั้งนาน เจ้าลูกแก้วน้อยเหนื่อยไหมเนี่ย โมโหแล้วนะโมโหแล้วนะ
โมโห เอาโมโห เอาเวฟ เอาเวฟ
เว บ
เอาเวฟ
เวบ
เอาเว
เว บ
ฟ
ฟาดหัวฟาดหาง ดุดันไม่เกรงใจใคร
อ๋อฉันจะแปลงร่างเป็นเฟยหลง
อยู่ตรงนี้เอ ง
มาแล้วถ้าเฟยหลง
ได้ไหมได้ไหม
มังกรพังอาจ มังกรบินติดผีเสื้อ เป็นไงขอเสียงตบมือดังๆให้กับท่าเฟยหลงมังกรบินสถานฟ้า บินผาดโผนเพื่อจะคว้าลูกแก้วของอาญาสิทธิ์ของเง็กเซียนฮ่องเต้
ไล่ไหมไล่ไหม
ไม่ได้สักที คืนนี้จะได้ไหมเนี่ยลูกแก้ววิเศษบอกข้าเถิด เจ้ามังกรฉันจะได้เธอเป็นตัว นำโชคของ